เจริญพร สวัสดีทุกๆท่านวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ ก็จะมานำ เสนอเรื่องของ ปัญญากับ กับวิญญาณ วิญญาณก็คือความไปยึดมั่นในเรื่องของ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันเป็น วิญญาณที่เกิดจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่ยึดมั่นในเรื่องของ โลก ที่มีความยึดมั่นในเรื่องของรูปบ้าง เวทนาบ้าง สัญญาบ้าง สังขารบ้าง ก็กลายเป็นวิญญาณ วิญญาณนี้ถ้าสะสมความไม่ดี วิญญาณที่ สะสมฝ่ายอวิชชาก็คือการกระทำความไม่ดีคือ การไม่มีทานไม่มี ศีลไม่มีภาวนาเนี่ยเรียกว่าวิญญาณที่ไม่ดี อันนี้ไม่เรียกว่าปัญญา ส่วนปัญญาเกิดจากการให้ทานรักษาศีล แล้วก็ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆนี่เรียกว่าวิญญาณเกิดจาก ธรรมะของพระพุทธเจ้า ส่วน พระเนี่ยจะมีปัญญาปัญญาได้ก็คือการรักษาศีลนั่นเองก็คือเรียนเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ศีลที่เกิดจากปริสุทธิศีล สมาธิที่เกิดจากฌาน ปัญญาเกิดการฝึกสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เจริญพร